ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหุ้นกู้นะครับ หัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้ JMT Network Services นะครับ ห้าแสน บาท อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้จองซื้อนะครับ คราวนี้จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ หุ้นกู้บริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้ สอง ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง หุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เสนอขายไม่เกิน หนึ่ง ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ และชุดที่ สอง หุ้นกู้อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เสนอขายไม่เกิน หนึ่ง ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ โดยหุ้นกู้ที่เสนอขายนะครับ มี จำนวนทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งล้านแปดแสนหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท โดยอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชนปี สองห้าหกหก โครงการตราสารหนี้มีอายุ สอง ปี มีวงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน สามหมื่น ล้านบาท ณ ขนาดใดขนาดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ที่จะออกและเสนอขายตราสารหนี้ภายในรอบ สอง ปีนะครับ ตามได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก เสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ บี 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 บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ Land and House จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ระยะเวลาการเสนอขายวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ซื้อหุ้นกู้ ห้าแสน บาท อายุ สี่ ปี ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ สาม เดือนก็อัตราดอกเบี้ย ที หนึ่ง นะครับ เรามาดูกันเดือนที่ หนึ่งถึงสาม เงินต้น ห้าแสน ดอกเบี้ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยให้รับ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบสอง สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยให้รับ หกพันแป ร้อยห้าสิบหก บาท สิบหก สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับจำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ หกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง นะครับจำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ หกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับตลอด สี่ ปีก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทโดยประมาณ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เหลือ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท นี่คืออัตราดอกเบี้ยหลังหักภาษีดอกเบี้ยนะที่จ่ายนะครับ สรุปเงินต้น ห้าแสน บวกดอกเบี้ย เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เป็น ห้าแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใครอยากให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับ ตัวไหนก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อ แล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคาร อย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่ นะครับ เอ่อ ห้า นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง ถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หก นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ด นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะ เช่นทุกๆสามเดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะ เขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำไม่ดีอะนะ ทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืม จำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับ จำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาด เพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับ เพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอ เช่น ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เลขบัญชีธนาคาร ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ บัตรเดบิตต่างๆ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ เช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้ รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน Channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ